ອາໂລ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ພາມາເບິ່ງພະເຄື່ອງແບ່ງໃຫ້ບູຊາເນາະ อยู่อยู่ทางฝั่งลาว มีหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ ก็ขอขอบใจที่ทุกคนเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม แล้วก็ คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก มื้อนี้ เอาพระไทยมาแบ่งให้บูชาเนาะ มีหลายรุ่นหลายครูบาอาจารย์ แล้วก็ มื้อนี้ก็ขออนุญาตรีวิวให้เบิ่งเนาะใครอยากได้ อยากบูชาก็ลองติดตามเบิ่งเลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทร เบอร์โทร อันนี้ก็จะเป็นชื่อเฟซแล้วก็ข้าพเจ้าก็จะถิ่มเบอร์โทรแล้วก็ อันเฟซไว้ในลุ่มคลิปนี้เนาะ มีหลายพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะเผื่อใครอยู่ทางฝั่งลาวอยากได้อยากบูชาเนาะก็ลอง ลองเข้ามาเบิ่งเนาะเผื่อมี รุ่นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่อยากได้เนาะ มีทั้งพระไทยพระลาวเนาะวันนี้ก็จะมีอัน พระลาวก็จะมียาฐานป้อน ล็อกเก็ตรุ่นแรกสร้างจากซาดหมากเพิ่น ซานหมากหรือว่าคำหมากเพิ่นถือว่ามีประสบการณ์เนาะเพราะว่ามีคนเอาไปใช้ก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับโชคลาภ เกี่ยวกับล้างอาถรรพ์ ต่างๆ พระลาวอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นยาฐานยาฐานอ่อนซียาฐานยาฐานกว้างก็มีเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้บ่ได้เอาลงมาเนาะ ก็จะเป็นพระผง พระผงรุ่นรวยทันใจสองแผ่นดินหลวงปู่ยาฐานอ่อนซี รุ่นนี้งามเนาะส่วนตัวมองว่างามแนมว่างาม ออกแบบมาได้ได้งามหลายรู้สึกว่าออกแบบมาได้งามหลาย เห็นบ่ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็น พระไทยก็จะมีหลวง ปู่แสนบ้านหนองจิกอริยสงฆ์หกแผ่นดินก็จะมีสิมีหลายรุ่นอยู่เนาะ มันเป็นรุ่นเม็ดแตงราคา บ่แพงแล้วก็จะมี อัน หลวงพ่อสนั่นเนาะเป็นพระพระใหม่รุ่นแรก ขุนแผนพาย พายตะเคียน รุ่นรวยสนั่นเมือง แล้วก็สิมีอันพระยอดฮิตของ ฝั่งลาวเนาะ ถึงเป็นครูบาอาจารย์ทางฝั่งไทยเนาะที่อัน อันทางฝั่งลาวนิยมแล้วก็รู้จักหลายที่สุด ข้าพเจ้าถือว่าให้เป็นอันดับหนึ่งเนาะสำหรับ อันครูบาอาจารย์องค์นี้ก็คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ อันนี้เป็น ผงอ่าพระขุนแผนผงพายพายกุมาร พายกุมารของผสมมวลสารหลวงปู่ทิมเนาะของของหลวงปู่คูณเนาะ อันนี้นี่ข้าพเจ้าอันหาข้อมูลมาแล้วก็ถือว่ามวลสารคักแล้วก็พิธีพิธีดีเนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลาย หลายองค์ที่สำคัญร่วมเสกแล้วก็หลวงพ่อพ่อสาครเอามวลเอาผงพายกุมาร ของหลวงปู่ทิมให้หลวงปู่คูณเนาะเท่าเท่าที่รู้ก็มีข้อมูล ปลุกเสกสามสามวาระรุ่นนี้เนาะใครอยากได้อยากบูชาก็ลองลองสอบถามมาเนาะสำหรับพระอัน พระหลวงปู่คูณ มันพงพายกุมารพิมพ์ใหญ่เนาะเป็นพระที่ออกอันงามเนาะ แล้วก็ มีหลวงปู่มหาศิลาเนาะ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และก็ได้รับรับความนิยมเนาะ ในปัจจุบันนี้ท่านก็ยังเพิ่นก็ยังบ่ได้มรณภาพเนาะจะมีเหรียญนางพาน รวย พันล้านแจกทานรวยพันล้าน จะมีเหรียญ เหรียญหนางัว เหรียญหนางัวของหลวง อันปู่มหาศิลาเนาะยังบ่ได้แกะซีลเนาะตัวนี้เนาะอันนี้ก็รุ่นรวยพันล้านนี่ก็ยังบ่ได้แกะซีล แล้วก็ อันนี้หลวงปู่แสนบ้านน้อง จิกรุ่นใน ปลุกเสก ปลุกเสกรุ่นสุดท้ายเนาะ ลงยาราคาบ่แพงเนาะใครอยากได้ด้วยสนใจก็สอบถามมาเนาะ อันมันข้อยอยากถ่ายให้เป็น โฟร์ เค เนาะถ้ามันมันบ่จบในคลิปนี้ก็ขอเป็นถ่ายเป็นสอง สอง สอง อี พี หรือว่าสองตอนเนาะ จะมีหลวงพ่อหลวงปู่บุญมาสายสายเหนียวแห่งยุคปัจจุบันนี่เนาะถือว่า พระของเพิ่นนี่มีประสบการณ์หลาย หลวงปู่บุญมา โชติธัมโมเนาะเป็นรุ่นสนะจนเนาะ แล้วก็ยังมีอีกยังยังกำลังเดินทางมาเนาะหลวงปู่บุญมารุ่น รุ่นเกี่ยวกับพยัคฆ์พยัคฆ์นี่แหละก็บ่มั่นใจเนาะ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีประสบการณ์หลายเนาะ ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันเนาะ แล้วก็จะมีหลวงปู่อุดมทรัพย์ เป็นศิษย์ศิษย์เอกเขาเอ่ยว่าเป็นศิษย์เอกของหลวงปู่มุนเนาะ ศิษย์เอกของหลวง ปู่มุน ขุนแผนพายปัทมังรุ่นนี้เห็นในนะสตอรี่ หรือว่าใน อันนะ ใน ในหน้าปก ที่เพิ่นสร้างพระรุ่นเพิ่นว่าสิเฮ็ดรุ่นนี้ให้เป็น ให้เป็นที่หนึ่งบ่หรือว่าเป็นอะไรแหละก็บ่มั่นใจเนาะแต่ว่าออกแบบมาได้ งามเนาะ แล้วก็รู้สึกได้ถึงความเข้มขลัง ຕໍ່ມາກໍຈະເປັນສາຍທີ່ຂ້າພະເຈົ້າສັດທາເນາະ ເປັນສາຍຂອງຫຼວງພໍ່ພະລາຊະພົມມະຍານ ຫຼືວ່າຫຼວງພໍ່ฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงเนาะ เป็นอันของลูกศิษย์เพิ่นเนาะ เป็นของพระพระประหลัดอนันต์เนาะแห่งเบนบ่พระหลวงพ่อวิรัตเนาะแห่งแห่งวัดวัดธรรมยานเนาะ มีมีดหมอผูกพันธสีมาแล้วก็มีดอันนะมีดหมอชาตรีแล้วก็เบี้ยแก้ แล้วก็คลิปนี้ก็สิเอาตัวอื่นต่อเนาะเพราะว่ามันมันถ่าย โฟร์ เค บ่ได้มันมันสิบ่งามเนาะแล้วข้าพเจ้าก็สิถ่ายต่อเนาะแล้วก็รีวิวต่อมันสิหมดแล้วแหละใครอยากได้อยากบูชาก็ลองลองสอบถามมาเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ เบอร์โทรก็ตามนี้เนาะ เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่ง